วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กสายคุ้มอย่าง Infinix Inbook Y3 Max นะครับ และถ้าใครคิดว่าไม่อยากดูรีวิวยาว ผมสรุปให้ในช่วงแรกนะครับ กับเครื่องนี้นะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นเรื่องของโน้ตบุ๊กจอใหญ่ราคาคุ้มมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 14,990 บาท ได้สเปคที่เป็น Core i3 RAM 8 นะครับ หรืออย่างเครื่องที่ผมซื้อมารีวิวนะครับ ผมว่าตัวนี้แนะนำสำหรับใครที่อยากซื้อโน้ตบุ๊กแล้วจบเลยไม่ต้องอัปเกรดใช้งานยาวๆ ก็จะเป็นตัว i5 และ RAM 16 ในราคา 16,990 บาท โดยรวมหน้าตาผมว่าดูดีทันสมัยวัสดุดีนะครับ โดยเฉพาะผิวด้านหลังเป็นอลูมิเนียม สเปคเองก็สามารถตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานได้ แบตเตอรี่อึดสามารถใช้งานได้หลับ 10 ชั่วโมงบวกๆ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์พื้นฐานการใช้งานครบครัน เหมาะกับเพื่อนที่เน้นโน้ตบุ๊กจอใหญ่แบตอึดใช้งานทั่วไปไม่ได้เน้นดีไซน์พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ที่ครบครันและที่สำคัญก็คือเรื่องของราคาที่ถูกคุ้มค่ามากๆ แต่ผมแนะนำว่าราคาปกติของเครื่องนี้เนี่ยให้กดโค้ดซื้อใน Shopee นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขายังไม่มีขายหน้าร้านทั่วไปเนะแนะนำซื้อใน Shopee เนี่ยราคาเริ่มต้นจาก 14,990 บาท อาจจะเหลือเพียงแค่ 12,990 บาท และเครื่องนี้ผมกดมาในช่วงวัน Double Day ราคาปกติ 16,990 บาท ได้มาแค่ 13,990 บาทเท่านั้นใครอยากซื้อแนะนำรอวันมีโค้ดกดราคาถูกคุ้มค่ามากๆครับผม และนั่นคือรีวิวแบบสรุปนะครับสำหรับใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆตามกันต่อได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยได้รับการปรับแต่งจากตัวก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น X1 X2 นะครับ ใครที่เคยดูรีวิว NotebookSPEC น่าจะนึกกันออกว่า Infinix เนี่ยเขาทำโน้ตบุ๊กสายคุ้มค่า แต่หน้าตาสวยงามแล้วก็วัสดุที่จัดว่าดีนะครับ ขนาดหน้าจอของตัวเครื่องเนี่ยมาเป็น 16 นิ้วแบบ 16:10 Full HD Plus เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้พื้นที่การใช้งานที่มันกว้างกว่า และแน่นอนครับเครื่องมันก็มีขนาดใหญ่กว่า แต่สำหรับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักจนเกินไปนะครับ มันเลยเป็นการเรื่องของการปรับเปลี่ยนชื่อนะจาก X มาเป็น Y นะครับ ก็คือใหญ่ขึ้นนะครับ และแน่นอนครับจุดเด่นของ Infinix Inbook ก็คือวัสดุด้านหลังที่เป็นวัสดุสไตล์อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีการคาดตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ Y3 แล้วก็มีโลโก้ Infinix อยู่ตรงนี้นิดๆสำหรับผม texture ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็รอยนิ้วมือติดได้นิดนึง แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันจะทำความสะอาดได้ยากนะครับ หรือขัดใจ แต่สำหรับผมถือว่าเป็นการดีไซน์เรียบๆที่สวยงาม เครื่องที่ผมซื้อมารีวิวเครื่องนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีตัวสีเงินด้วยให้เลือกซื้อกันนะครับน้ำหนักตัวเครื่องก็มาโลกว่าๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจัดว่าบางนะครับ จะมีท้ายเนี่ยหนานิดนึงแล้วก็ แหลมไปทางด้านหน้านะครับ ด้านใต้ท้องเครื่องนะครับ วัสดุจะเป็นพลาสติกนะครับ จะไม่ได้เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ แล้วก็ช่องระบายความร้อนหลักจะอยู่บริเวณด้านหลังเครื่อง ผมจะได้ดูกันไปนะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อสำหรับผมถือว่าครบครันตามมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Type A นะครับ Audio Jack Combo USB Type C นะครับ Micro SD Card Reader อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีพอร์ต HDMI USB Type A นะครับ USB Type C แล้วก็ตัวไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ พอร์ต Type C เนี่ยจะชาร์จได้แค่ฝั่งซ้ายของผู้ใช้เท่านั้นนะครับ ก็คือฝั่งที่มีตัวไฟอยู่นะครับ Type C อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถชาร์จได้นะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์คล้ายๆในสไตล์โน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือเป็นตัวนี่เป็นตัวอะแดปเตอร์ Type C นะครับ ตัวนี้ตามสเปคจะอยู่ที่ 65 วัตต์ max นะครับ อันนี้ แล้วก็สายนะครับเป็นไซส์ Type C to Type C นะครับ ความยาวประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ดูภายในของตัวเครื่องนะครับ เนื่องจากขนาดตัวเครื่องเนี่ยใหญ่เป็น 16 นิ้วนะครับทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีตัว numpad เพิ่มเข้ามาให้ด้วย หลายๆคนอาจจะสังเกตว่าโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วเนี่ยปัจจุบันหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่ numpad มาเพราะว่าเรื่องของขนาดของคีย์บอร์ด เรื่องของชุดระบายความร้อนนะครับ บางเครื่องเนี่ยมีลำโพงอยู่ด้านข้าง เขาจะขยับในส่วนของคีย์บอร์ดหลักเนี่ยไปทางด้านซ้ายนิดนึงแล้วก็เพิ่ม numpad มา ผมว่าก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่เน้นเรื่องของการใช้งานพวก Excel ใช้งานตัวเลขเยอะๆเนี่ยแม้ตัวปุ่มตัวเลขมันอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่เราสามารถใช้งานได้สะดวกไม่ต้องมากดสลับภาษาไปมานะ จอภาพจะเป็นจอภาพแบบ Full HD Plus ขนาด 16 นิ้วนะครับ แล้วก็จอภาพเป็นแบบด้าน เอ้ย ผมชอบตรงนี้ก็คือจอภาพมันเป็นแบบด้าน แต่เรื่องของสีสันตามสเปคเนี่ยเขาเคลมว่าขอบเขตสี sRGB อยู่ที่ 100%แต่ผม test แล้วก็อยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับมันก็อยู่ในระดับที่สามารถใช้งานได้ทั่วๆไป Word Excel PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะเอาไปแต่งภาพหรือเน้นใช้งานที่สีสันตรงๆหน่อยเนี่ย ผมแนะนำว่าต้องไป calibrate จอก็จะดีกว่านะครับ ด้านบนกล้องเว็บแคมนะครับจะเป็น Full HD คุณภาพอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ด้านข้างนะครับไม่ใช่ IR Camera นะครับจะเป็นไฟสองหน้าเขาจะเรียก Starlight นะครับ ซึ่งในตัว X2 มีอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ตามมาเช่นเดียวกันนะครับ นี่เปิดให้ดู มีไฟสองหน้าด้วย ขอบจอภาพไม่ได้หนานะครับ ถือว่าขอบบางเลยทีเดียว แล้วก็บานพับมีการสั่นไหวนิดนึงนะครับ แต่ว่าสำหรับผมบานพับถือว่าแข็งแรงนะ แล้วก็จอภาพเปิดได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เปิดจนสุด คีย์บอร์ดนะครับเป็นแบบ full size มีไฟ LED ด้วย เปิดได้ 2 ระดับนะครับ มีความสว่างอยู่ประมาณนึง แต่ว่าจะไม่สว่างรอบตัวอักษรนะครับ จะสว่างรอบๆตัวขอบของตัวปุ่มนะครับ ปุ่ม feeling การพิมพ์อันนี้ตามมาตรฐานนะครับ ไม่ได้มีขนาดใหญ่หรือว่าพิมพ์สนุกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าอยู่ในระดับที่เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ ผมว่าสำหรับผมถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ปุ่มสำคัญต่างๆ อย่างปุ่ม Space Bar Shift Enter อย่างเงี้ย ก็มีขนาดใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ขอบด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับไว้สำหรับปรับในส่วนของโหมดการใช้งานได้ด้วยนะครับ ถือว่าเขาปรับปรุงมากขึ้นนะครับลำโพงเครื่องนี้นะครับมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อยู่บริเวณด้านใต้ท้องเครื่องนะครับ เสียงลำโพงอาจจะไม่ได้มีเบสหนักมาก ไม่ได้มีเสียงแหลมนะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับที่เสียงดังและสามารถใช้งานดูหนังฟังเพลงทั่วๆไปได้ไม่มีปัญหาครับ นอกจากนั้นนะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะมีในส่วนของ touchpad ที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ทางซ้ายก็จะมีสติกเกอร์เรื่องของวอยการรับประกัน CPU แล้วก็การ์ดจอตัวนี้จะเป็น Iris Xe Graphics นะครับ โดยรวมสำหรับผมดีไซน์ภายนอกของ Infinix ตัว Y3 เครื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ไม่ได้เน้นเรื่องของสีสันจัดจ้านลวดลายจัดๆเน้นเรื่องของการใช้งานเน้นเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวไปแกะดูภายในกันว่ามันสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าอย่าไปคาดหวังเยอะเพราะว่าตัวแรมเนี่ยมันถูกติดตั้งบนเมนบอร์ดมาแล้วนะครับมาดูไส้ในของตัว Y3 Max เครื่องนี้นะครับจะเห็นว่าข้างๆเนี่ยมันมีช่องอยู่นิดนึงนะครับตอนแรกผมคิดเป็นว่าเป็นพวกลำโพงซับวูเฟอร์ไม่ใช่ครับ มันเหมือนเป็นช่องที่ให้อากาศอ่ะมันถูกดูดเข้าไปนิดนึงนะครับก็คือดูดจากข้างด้านข้างเนี่ยตรงนี้แล้วก็ดูดเข้ามาในแผงวงจรแล้วก็ระบายออกทางด้านหลังนะครับพัดลมระบายความร้อนเนี่ยเนื่องจากเป็น CPU รหัส U นะครับจึงไม่ได้เน้นใหญ่มากและแน่นอนอุณหภูมิอาจจะสูงไปสักนิดนึงเพราะว่าพัดลมเนี่ยตัวนิดนึงแล้วก็มี heat pipe นะครับวิ่งผ่านในส่วนของ CPU เป็นหลักนะครับช่องระบายความร้อนด้านหลังแล้วก็มีบริเวณตรงนี้ครับจะมีช่องให้อากาศเข้าอยู่นิดนึงนะครับไม่ได้ใหญ่มาก แรมของเครื่องตัวนี้เนี่ยจะถูกติดตั้งบนเมนบอร์ดมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ซื้อแรม8ไปไม่สามารถใส่แรม16 ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าซื้อเครื่องแนะนำว่าก็เป็นสเปคนี้ i5 แรม 16 จะ work กว่านะครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สะใจมากนะครับตามสเปคอยู่ที่ 70 วัตต์ hour ถ้าเทียบกับตัวสเปคแล้วผมว่ามันทำให้ตัวเครื่องนี้สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานขึ้นนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยขนาดแบตเตอรี่เขาอาจจะเล็กลงแต่ตัวนี้ก็คือใส่มาเต็ม max นะครับ SSD อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ SSD Standard ของเขามีตัวซิลิโคนติดตั้งมาให้นะครับผมว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเครื่องนี้ก็คือเรื่องของ SSD ที่เดิมๆมา 512 นะครับซึ่งมันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ยังสามารถเพิ่ม SSD ได้อีกหนึ่งช่องนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ที่ผมว่าถ้าเราไม่แกะเครื่องไม่ดูตามสเปคเราก็คงไม่รู้ว่ามันสามารถอัปเกรดได้อันนี้แนะนำเลยครับสำหรับใครที่อยากได้ความจุสูงๆในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ อันนี้ก็เป็นภายในของตัว InBook Y3 Max ครับสเปคของ InBook Y3 นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สเปค แต่ที่ผมเลือกซื้อมาวันนี้นะครับจะเป็นสเปคตัวรองล่างนะครับจะเป็น Intel Core i5 Gen 12 RAM 16 GB นะครับ SSD 512 โดยทุกรุ่นจะมีขนาดหน้าจอ 16 นิ้ว Full HD เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของสีสันมีให้เลือก 2 สีเช่นเดียวกัน โดยสเปคเริ่มต้นจะเป็น i3 RAM 8 SSD 512 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14,990 บาท ส่วนเครื่องนี้ i5 RAM 16 SSD 512 จะอยู่ที่ 16,990 บาท และจะมีตัวที่เป็นปรับเป็น SSD 1 T และท็อปสุดนะครับราคา 18,990 บาท จะเป็นตัวสเปค Core i7 RAM 16 GB และก็ SSD 512 ครับผม โดยสเปคอื่นที่เหมือนกันก็จะเป็นตัวขนาดหน้าจอ 16 นิ้ว Full HD Plus นะครับ ขนาดตัวเครื่องเหมือนกัน สีสันเหมือนกันเห็นปะจะต่างกันแค่แบบ RAM CPU และก็ SSD เป็นหลักครับ และจากการที่ผมได้ไปลองเล่นลองใช้งานนะครับกับโปรแกรมทดสอบหลายๆโปรแกรมนะครับเครื่องนี้เราซื้อมารีวิวเพราะฉะนั้นเราพูดได้เต็มที่นะครับ อย่างแรกจอภาพจะเป็นจอภาพแบบด้านนะครับ IPS ตามมาตรฐานนะครับ ขอบเขตสีเนี่ยผม test ได้อยู่ที่ 55.2% sRGB 52.9% Adobe RGB แล้วก็ 54.4% DCI-P3 นะครับสำหรับผมขอบเขตหน้าจอก็อยู่ระดับกลางๆนะครับค่อนไปทางล่างนิดนึง เพราะว่าจอภาพเขาไม่ได้เน้นอะไรเยอะนะครับ เน้นเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าจะใช้งานด้านกราฟิกด้านแต่งรูปผมว่าก็ต้อง calibrate หน้าจอด้วยนะครับ และในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น CPU Core i5 Gen 12 ในรหัส U นะครับ แบตเตอรี่สำหรับผมถือว่าเซอร์ไพรส์นะ สามารถใช้งานได้ระดับ 10 ชั่วโมงบวกๆนะครับ อันนี้ผมเปิดใช้งานดูหนังฟังเพลงทั่วๆไปนะครับ อยู่ระดับ 10 ชั่วโมงบวกๆก็ถือว่าใช้งานได้ อันนี้โอเคเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้โน้ตบุ๊กสำหรับการเดินทางที่แบตอึดนิดนึงแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปได้นะครับ และในส่วนของ 3D Mark นะครับ อยู่ในระดับที่มันเป็น Iris Xe Graphics นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอยู่ในระดับที่สามารถเล่นเกม on board ใช้งานทั่วๆไปได้ดูหนังฟังเพลงได้หรือดูหนัง 4K อย่างเงี้ยก็ยังไหวอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าการเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเกมพวกเกมออนไลน์ได้เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกมออฟไลน์เนี่ยอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ เครื่องนี้นะครับหลายคนจะเห็นว่าบางๆเบาๆเนี่ยมันทำความร้อนมีอยู่แค่ทางด้านหลังเท่านั้นมันระบายความร้อนได้ดีหรือเปล่า อุณหภูมิสูงสุดของ CPU นะครับถ้า burn 100% จะอยู่ที่ 94 องศาเซลเซียส หลายคนอาจจะมองว่าสูงนะครับ แต่สำหรับผมถือว่ามันก็อยู่ในระดับปกติของโน้ตบุ๊กระดับนี้นะครับ แม้เป็นรหัส U แต่ว่าเวลาทำงานหนักๆเนี่ยมันอุณหภูมิมันก็สูงอยู่พอสมควร แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณด้านบนตรงช่องระบายความร้อนเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูง และก็ใต้ท้องเครื่องเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนแบบเหมือนโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่ CPU แรงๆนะครับ มันร้อนแค่บริเวณกองๆอยู่บริเวณช่องระบายความร้อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าในระดับที่เราสามารถใช้งานได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ถัดมาในส่วนของ SSD หลายคนอาจจะคิดกันว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กมันราคาถูกว่ะ SSD มันคงวิ่งแค่ SATA มันวิ่ง 500 600 ตัวนี้วิ่งอยู่ระดับ PCI Express Gen 3 นะครับ ความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 3,470 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 2,548 เมกะไบต์ต่อวินาที แน่นอนครับ มันอาจจะไม่ได้เท่ากับโน้ตบุ๊กที่ใช้ PCI Express Gen 4 แต่สำหรับผมวิ่งระดับ 3,000 2,000 แค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วดีกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นถูกบางตัวที่ใช้ eMMC หรือใช้ SSD ที่เป็นแบบ SATA นะครับ อันนี้ผมสำหรับผมถือว่าโอเคนะ เพราะเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สรุปแบบยาวสำหรับ InBook Y3 Max เครื่องนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นโน้ตบุ๊กจอใหญ่และราคาคุ้มมากๆ โดยเฉพาะใครที่ซื้อแบบ Shopee ซื้อออนไลน์ต่างๆนะครับ ตัวนี้มันยังไม่มีหน้าร้านทั่วไปเนอะเขาเน้นขายแบบออนไลน์เป็นหลักและราคาปกติ สมมุติเริ่มต้นตัว i3 RAM 8 ละกัน 14990 ใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถหาโค้ดกดได้ในราคา 12990 หรือเครื่องนี้ที่ผมซื้อมาราคาปกติอยู่ที่ 16,990 บาท ผมกดได้ประมาณ 13,990 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดละกันนะครับ ราคาเนี้ยเพื่อนๆไม่ได้แน่นอน ทั้งตัว i5 และ RAM 16 เต็มที่เพื่อนๆอาจจะได้แค่ตัว Pentium ตัว i3 แรม8 GB แต่ตัวนี้เพื่อนๆได้ถึงแรม 16 GB เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เน้นใช้งานลื่นๆ เน้นใช้งาน Chrome หลายๆแท็บ เน้นต้องการแรมเยอะๆ ราคาถูกตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่อาจจะเป็นข้อสังเกตหลักๆสำหรับผมก็คือเรื่องของแบรนด์ที่อาจจะยังไม่ติดตลาดเท่าไหร่ การรับประกันที่สำหรับผมยังไม่ลองใช้บริการนะ เพราะฉะนั้นก็บอกยากเหมือนกัน แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยประกันเดิมๆอยู่ที่ 1 ปีนะครับขณะที่แบรนด์อื่นตอนนี้อาจจะไป 2 ปี 3 ปีกันแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องที่สำหรับผมอาจจะดู ด้านหลังมันสวยนะ แต่โดยรวมของตัวเครื่องเนี่ยมันยังดูธรรมดาไปสักหน่อยนะเทียบกับแบรนด์เจ้าตลาดที่เขาเน้นเรื่องของตัวคีย์บอร์ดสวยงาม ตัวเครื่องที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากขึ้น แล้วก็วัสดุที่มันดูไฮโซโกเก๋นะครับแต่ตัวนี้เขาจะเน้นเรียบๆ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับเพื่อนที่เน้นเรื่องของ budget เป็นหลัก แต่ยังต้องการเรื่องของสเปคที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ CPU Gen 12 อาจจะตก Gen ไปแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันมี Gen 13 Gen 14 เนอะแต่ตัวนี้ก็ยังสามารถตอบโจทย์การใช้งานทั่วๆไปได้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ และแน่นอนครับ เครื่องนี้อาจจะเป็นเครื่องที่เพื่อนๆหารีวิวที่ไหนไม่ได้นอกจาก NotebookSPEC ที่เราซื้อมารีวิวให้ชมกัน ซึ่งเพื่อนๆชมรีวิวเครื่องนี้แล้วคิดเห็นอะไรคอมเมนต์กันไว้หน่อยครับ สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ